สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel นะครับผมก็ในคลิป Deck Profile วันนี้จะมาเสนอ clan Spike Brothers นะครับผมเนื่องจากมีน้องๆทางบ้านขอเรามา ว่าอยากเห็น Spike Brothers ที่มาจาก FC02 มาใช้ร่วมกับใน deck นะครับผมที่มันเล่นกับตัวที่มีชื่อว่า Dudley นั่นเองก็ วันนี้เราหามาให้นะครับผมก็ clan Spike Brothers เป็น clan หนึ่งที่แบบ ซัด ยกเดียวให้จอดเลย ก็เป็น clan หนึ่งที่น่าสนใจและจะมีของออกในชุด Legion ด้วยนะครับผมก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างอ่ะต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมนี่คือการจัดที่ผมถนัดนั่นเองนี่และนี่ลอง test แล้วด้วยวิ่งได้มันจริงๆ วิ่งควายได้มันจริงๆอ่ะ เริ่มที่ตัวเริ่มครับผมเป็นตัวเริ่มที่มีความสามารถคือCounter blast 1 retire ตัวเองแล้วก็ search เกรด1ขึ้นมาครับผมแค่นี้เอง ง่ายๆอย่างนี้เลย ต่อมาครับผมก็ trigger กันเลย trigger ก็จะมี critical ครับผม4ใบ แล้วก็ critical อีกครับผมอีก4ใบเป็นคี8นั่นเองคีอีกใบนึงมีความสามารถในการยัด soul หงาย dam ด้วย แล้วก็ draw trigger 4ใบสุดท้ายกับ heal trigger อีก4ใบครับผม trigger จะเป็น cri 8 draw 4 heal 4นั่นเองครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเทคนิคการเล่นท้ายคลิปเหมือนเดิมครับผมขอเก็บก่อน ต่อมายังไปอย่างเร็วเลย เกรดหนึ่งครับผม Wonder Boy ครับผมก็เป็นตัวยืนวานิลาธรรมดา4ใบเลย แล้วก็ Dudley Dicey ครับผมก็อีก4ใบที่มีความสามารถคือในช่วง Battle Phase ถ้ามันถูก call ลง rear guard สามารถ counter blast 1มันบวก 5,000 ได้ครับผม เป็นตัวที่มีความสามารถที่ดีเหมือนกันและสุดท้ายก็เป็นวางตรงนี้กัน PG ครับผม4ใบ เกรดหนึ่งจะใส่12ใบหลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมใส่แค่12อ่ะเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปครับผมเดี๋ยวเราบอกวิธีเล่นให้ใส่12ใบเล่นไงให้มันขึ้น ต่อมาเกรด2กันเลย ตัวแรกครับผม Dudley Mason Dudley Mason ก็ความสามารถครับเมื่อมันโจมตี hit vanguard counter blast 1เอามันเข้า soul call 1ตัวจากเดี๋ยวจากในกองหรือจากบนมือเดี๋ยวผมอ่านอีกที call 1จ่ายค่า cost ค้นหาการ์ด Spike Brothers จากกองการ์ดคุณ1ใบ call ลง rear guard ที่ว่างอยู่นะครับผม อันนี้ค้นหาจากกองนะมันจะมี call จากมือค้นหาจากกองอันนี้ค้นหาจากกองโอเค ต่อมาครับ ผู้นำสุดโหดร้าย อาซาคารี อีก4ใบ ที่มีความสามารถในการเมื่อโจมตี hit vanguard สามารถ soul blast หนึ่งแล้วก็เอามันในเครื่อง close step เอามันกลับไปไว้ ในกองแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมก็ทำให้ได้จั่วแต่ว่ามันจะกลับไปไว้ในกองนั่นเอง และตัวสุดท้ายผมดัดลี่ดักลาสก็จะความสามารถเหมือนเจ้าผู้หญิงตัวเมื่อกี้เลยคือถ้ามันในช่วง battle phase อยู่มันถูก call ลง rear guard สามารถ counter blast หนึ่งมันบวก5,000ได้นั่นเองแล้วมันชื่อดัดลี่ด้วย อ่ะ เกรด2ก็12ใบครับผม มาเกรด3เกรด3ที่ขาดไม่ได้เลยครับผม Black End Dagger ครับผมตัววิ่งขวาของเรานั่นเอง4ใบ ต่อมาใส่ของเก่าไปนิดนึงจักรพรรดิครับผมดัลลี่เอ็มเพลเลอร์2ใบครับผมแล้วก็ตัวใหม่ครับผมจาก ชุด FC02 ครับจักรพรรดิดัลลี่ลูซิเฟอร์ครับผม ก็ทั้งหมดจะมี9ใบนั่นเองมาถึงวิธีการเล่นกันละอ่ะลืมบอกไป เจ้าดัลลี่ลูซิเฟอร์มีความสามารถคือ เมื่อมันโจมตีนะครับผมก็เก็บการ์ดชื่อ Spike Brothers 1ตัวแล้วก็เอา1ตัวจากบนมือเรา call ลง rear guard ถ้าตัวนั้นชื่อดัดลี่ด้วยมันให้ตัวนั้นบวกหมื่นด้วยแค่นั้นเองครับผมก็เอา1ตัวยัด soul อีกแล้วก็เอา1ใบจากมือ call ลง rear แล้วถ้าติดชื่อดัดลี่ก็บวกหมื่นง่ายๆเลย แล้วก็มี counter blast 1บวก2,000เป็นตี13,000ได้ด้วย เพื่อฝ่ายตรงข้าม cross อ่ะไม่มีอะไรมากสมมุติเราได้เริ่มก่อนอย่างเช่นเคย การใส่เกรดหนึ่งน้อยมันมีผลแน่นอนครับกับการเล่นแต่ว่าเรามีตัวเริ่มตัวนี้ที่ skill เหมือนคอนโลเลยถ้าอันนี้ถ้าเราเกิดในกรณีสกูนะถ้ากรณีสกูจริงปุ๊บ สมมุติเราเริ่มก่อนเราก็ต้อง ride ใช่ไหมเรามี trigger อะไรก็ ride ลงไปครับ ride ลงไปก่อนโอเค ประมาณอย่างนี้ถ้าใน turn ต่อไปเรายังจั่วไม่ได้เราอาจจะได้1 dam ใน turn ต่อไปยังเราจั่วไม่ได้ปุ๊บเราก็สามารถ counter blast หนึ่ง retire มันออกไป แล้วก็ search การ์ดเกรดหนึ่งเลยก็ได้ขึ้นมือเราก็ search อะไรก็ได้ขึ้นมือมาหนึ่งใบอ่ะ ใน turn นี้เรายังไม่ได้ turn ต่อไปเราก็ ride ได้แล้วแค่นี้เอง ง่ายๆครับผมอ่ะแต่ถ้าอันนี้สมมุตินะสมมุติในการถ้าสมมุติเราสกูแต่ถ้าเราเกิดเรา ride ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรก็ ride ไปครับปกติเป็นปุ๊บเป็น Wonder Boy และอาจจะใช้ skill counter blast หนึ่งทำลายมันเพื่อ หาเจ้านี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้อ่ะตอนแรกจริงๆเราเริ่มก่อนใช้ไม่ได้ดีเนาะต้อง ride เป็นเกรด2ก่อน ถ้า ride เป็นเกรด2ให้ดูในมือครับว่ามีอะไรมั่ง ในมือในเกรด2เราจะมี3แบบใช่ไหมผมแนะนำให้เป็นตัวนี้ถ้ามีในมือถ้าในมือมีเจ้า2ใบนี้อยู่หรือตัวไหนก็ได้ แต่จริงๆจะแนะนำให้เป็นตัวนี้ดีที่สุดตอน ride นะ พอ ride เสร็จปุ๊บก็ อาจจะ call ตัวนี้อยู่ข้างๆข้างหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้ก็ตีสวนเอาตัวนี้ตีก่อนเลยก็ได้ครับผมตัวนี้ใช้ skill ไปแล้วเนาะหา PG ไปแล้ว ตีสวนไปปุ๊บถ้าสมมติโจมตีฮิต ก็ soul blast หนึ่งเอามันกลับเข้ากองสับ deck จบ แค่นั้นเองถ้าไม่ฮิตก็อยู่ที่เดิมอ่ะแล้วก็ตัวนี้ตี ตีไปประมาณนี้แล้วทีนี้มันจะไม่มีอะไรมากทีนี้เราก็ต้อง ลุ้นว่าต้องมีเจ้านี่อยู่บนมือตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งไว้ break ride ใส่มันนั่นเองอะ สมมุติตัวนี้สมมุติ turn ที่เรายังไม่ hit turn นี้ก็ลงแค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็หรือไม่งั้นถ้ามีสองข้างก็ลงไว้สองตัวเลยก็ได้อะ ประมาณอย่างนี้ ตีกดอ่ะ 9,000 van สมมติฝั่งเราเริ่มก่อนงานฝั่งตรงข้ามจะเป็นเกรด2อยู่นะในตอนที่เราเป็นเกรด3 9,000 van 9,000 van อ่ะสมมุติฮิตสักหนึ่งตัวอ่ะตัวหลัง hitปุ๊บเอากลับเข้ากองจั่วการ์ดหนึ่งใบประมาณนี้ แล้วก็ van วิ่งสุดท้ายปุ๊บรับ และทีนี้จะเล่นยังไงอ่ะเมื่อกี้ลืม soul blast ก่อน ทีนี้จะเล่นยังไงให้ มันสามารถวิ่งควายได้อย่างมีประสิทธิภาพไอตัว ผมเอาใน2กรณีเลยแล้วกันเพราะว่าเราไม่เคยทำคลิป Spike Brothers อย่างเป็นทางการมาก่อนอ่ะ โอเคตอนแรกเราต้องมี4 dam ครับผม1 2 3 4โอเคประมาณอย่างนี้5 dam ก็ได้ สมมติโดนมาหนักมาก พอมี5 dam ปุ๊บ เราก็ใน turn นี้เรา break ride ได้แล้วเราก็ทำการ break ride ก่อนเลย break ride เป็น กรณีแรกกันเป็น Dudley Emperor วันนี้ตัวคลาสสิก Dudley Emperor ปุ๊บก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ call Wonder Boy ก็ได้ถ้าเรามี Wonder Boy ไว้ข้างหลังนี้ก็ได้แต่ถ้าเรามีเกรด3ใบอื่นที่ไม่ใช้อย่าง Black End Dagger ก็ call ลงไปปุ๊บ ก็ทีนี้เราโจมตีก็เริ่มจากการเอาโจมตีเอาแถวหน้าโจมตีก่อน อันนี้ก่อนแล้วกันเบากว่า 19,000 vanguard พอโจมตีเสร็จปุ๊บมันจะกลับเข้าใต้กองประมาณนี้และตัวนี้ก็ตีใหม่ 21,000 vanguard โจมตีเสร็จปุ๊บกลับเข้าใต้กอง ยังไม่ต้อง boost นะแล้วก็ van สั่งโจมตีเป็น มันบอกว่า ต้องมีตัว boost ถ้าเราไม่มีตัว boost ก็เป็น 21,000 ไอ้ 20,000 ธรรมดาโจมตีปุ๊บ ถ้าเราใช้เสร็จเราก็คว่ำ2คว่ำ2เสร็จปุ๊บเราก็หา2ตัวจากกองการ์ด call ลง rear guard ก็ เป็นคู่นี้ก็ได้ถ้าสมมติเราจะปิดเกมได้ก็เป็นคู่นี้ก็ได้ปุ๊บ call ลงปุ๊บเมื่อตอนนี้ยังอยู่ใน Battle Phase ลงมาแล้วก็เขาอีก2ก็ได้ ตึ๊บตึ๊บ เขาอีก2ตัวนี้บวก 5,000 5,000 ทั้งคู่อันนี้ van สมมติเช็คได้อะไรไม่ได้อะไรก็ว่าไป ที่เหลือก็จะเป็นข้างนี้ก็บวก 10,000 ก่อน บวก 10,000 จากตอนที่มันตีแล้วบวกอีก 5,000 จาก skill มันเท่ากับบวกข้างละ 15,000 อันนี้เป็น17 17เป็น 32,000 ถ้าได้ trig ก็เป็น 37,000 42,000 เลย32,000 32,000 โอเคพอจบ turn ปุ๊บเขาน่าจะตายแต่ถ้าเขาไม่ตายคู่นี้ก็กลับ แล้วเราก็ชี้หายโอเคประมาณนี้ ช็อตในการใช้ Dudley Emperor เดี๋ยวของหงายขึ้น counter blast ขึ้นมากัน4ใบ แต่ถ้าเราเป็นนี่เจ้าอีกตัวหนึ่งเจ้า Dudley Lucifer ปุ๊บโอเคเราอาจจะ break ride ก่อนนะสนามมันจะโล่งเลยก็ได้เพราะปกติเราจะปล่อยสนามโล่งกันอยู่แล้ว Dudley Lucifer ลงปุ๊บโอเค ทีนี้เราก็จัดบอร์ดหน่อย จัดบอร์ดก็เหมือนเดิมครับก็ อาจจะลงเป็นประมาณอย่างนี้ ข้างหนึ่งอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ อีกข้างหนึ่ง เป็นเหมือนเดิมก็ได้อาจจะพยายามให้มีเจ้า ตัวเกรด2ตัวนี้หรือว่า มีคู่นี้อยู่บนมือนะต้องพยายามให้มี2ตัวนี้อยู่บนมือเพราะมันจะใช้ skill หรือไม่งั้นก็จะมีตัวอื่นที่ติด Dudley ครับผม อ่ะพวกนี้5ใบนี้จะติด Dudley หมดเลยโอเคแต่ที่บอก2ตัวนั้นเพราะว่ามันจะใช้เพิ่มพลังได้สูงนั่นเอง อ่ะสมมติ break ride มาเหมือนเดิม break ride มาต่ออ่ะตี 19,000อ่ะเกิดฮิตอันนี้เกิด hit ก็ soul blast หนึ่งก็ soul blast ได้อีก soul blast ออกปุ๊บจั่วหนึ่งอันนี้ต้องกลับเข้ากองแล้วใต้กองอะไรแล้วสับว่าไป อ่ะอันนี้ 21,000 21,000ตีอ่ะ เสร็จ กลับเข้ากอง ใต้กอง และทีนี้เจ้า อ่ะโทษจริงๆอ่ะมันต้อง boost ไปตัวหนึ่งอ่ะสมมุติ เอาข้างนี้กลับไปก่อนข้างนี้ boost 21,000เป็น 28,000เลย ประมาณนี้อ่ะตีเสร็จตัวนี้กลับเข้าใต้กองปุ๊บ พอ Dudley ลูซิเฟอร์ตีอ่ะเป็น 21,000ใช้ skill ดูดหนึ่งตัวเข้า soul ปุ๊บนะเดี๋ยวผมอ่าน skill มันเต็มๆให้ฟังมันบอกว่า limit break 4เลือก rear guard ของคุณ1ใบนำเข้าสู่ soul เลือก rear guard ของ1ใบของคุณนำเข้าสู่ soul เมื่อ อะไร เมื่อจบ การต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost เลือก การ์ดไม่เกิน1ใบจากมือคุณ call ลงช่อง rear guard ถ้า unit นั้นชื่อ Dudley ก็นะครับบวก10,000ด้วยโอเคอ่ะตัวนี้โจมตีอ่ะอันนี้ไม่ดูดสิปึ๊บ ไม่ดูดยังไม่ดูดออกมาก่อน21,000โจมตี พอจบการต่อสู้ปุ๊บเอามันเข้าสู่ soul ไปตัวหนึ่ง เอาเข้าสู่ soul ไปตัวหนึ่งปุ๊บเราก็ call ตัวหนึ่งที่ชื่อ Dudley ตัวนี้เราเรา call ตัวนี้ call ลงมา counter blast หนึ่งไป ปุ๊บ ไอ้เจ้านี่ก็จะบวก 5,000 แล้วก็บวกอีก10,000จาก skill ของไอ้นี่ ตอนนี้บวก 15,000แล้วและสั่งโจมตีปุ๊บ skill break ride ยังอยู่ก็เป็น 20,000 บวกไป 25,000 คู่นี้ 17,000 17,000 บวก 27,000 บวก 25,000 ก็เป็น 34,000 34,200โดยประมาณนะนะผมว่าจะคำนวณผิดขออภัยด้วย 42,000 โจมตีเสร็จปุ๊บแล้วเจ้านี่ก็กลับเข้าไปใต้กอง ก็เป็นว่าจบ turn แล้วถ้ายังไม่ตายจริงๆมือเจ้าเนี่ยจะทำให้มือไม่ค่อยแหกและแต่ถ้ายังไม่ตายใน turn ต่อไปก็ยังสามารถ stand แล้วก็เอาตัวอะไรก็ได้ลงมาก่อนอย่างเช่น เราทีนี้เราจะวิ่งควายไม่ได้นะใช่ไหมเราก็ หาตัวมาลงให้มันตีไป ข้างนี้เป็น Black End Dragon ก็ได้ ข้างนี้เป็นสมมติเป็น Empire ตัวนี้โอเค เราอาจจะใช้ข้างนี้ตีก่อนมันตีไม่เข้าสิ เป็นตัวนี้ก็ได้ Lucifer เดี๋ยวอันนี้ตี van ตีปุ๊บ โอเค กาดไม่กาดช่างมันเอา van ตีเช็คได้อะไรช่างมันโยนให้ใครว่าไปแล้วพอตีเสร็จปุ๊บก็เข้าสู่ soul แล้วก็หา ตัวที่ติด Dudley ใหม่รอบหนึ่งก็ได้ ก็อาจจะถ้าไม่มีจริงก็ ถ้ามีตัวเดิมก็ใช้ตัวเดิมครับ ลงมา counter blast 1บวก5,000และก็จะได้บวกอีก11,000เป็นบวก15,000แต่ครั้งนี้จะเบาหน่อยแค่นี้อันนี้อาจจะตีก่อนอ่ะ 10,000 11,000 16,000 21,000อะไรว่าไปได้ trigger ข้างนี้ก็จะออกมาเป็นอันนี้17,000 17,000เป็น27,000 32อ่ะเบาไป10,000เดียวเองแค่นั้นเองครับผม เบาเสร็จปุ๊บโอเคจบ turn มันก็ไม่กลับมันก็อยู่ของมันอย่างนี้ก็ เป็น ทำให้มือไม่แหกก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมดูก็โอเคออกมาเสริมให้ทัพ Spike Brothers เก่งเพราะว่า Dudley Emperor มันยืนหมื่นไงแต่ลูซิเฟอร์มันยืน11,000นั่นเองครับผมก็เป็นทีมอเมริกันฟุตบอล ที่ โหดร้าย วิ่งกันรุนแรงอย่างเช่นเคย ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe ผมแล้วฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand และช่องของเราครับผม TRAP Channel นะครับผมก็จะมีคลิปใหม่ๆลงให้อยู่ตลอดเวลาและสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR มก้าพลาซ่าชั้น5ครับผมผู้สนับสนุนเพจเราอย่างเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป Deck Profile ต่อไปครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ